กาแฟส่งผลให้มีลูกยากหรือไม่ วิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะหมอหน่อยเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่กำลังพยายามมีน้องนะคะ แล้วก็ชอบดื่มกาแฟเป็นประจำแล้วกังวลว่าเอ๊ะกาแฟที่ดื่มอยู่เนี่ยจะมีผลต่อการมีลูกหรือเปล่านะ วันนี้หมอหน่อยจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้ค่ะ มีการศึกษาคุณแม่ที่กำลังพยายามวางแผนมีน้องนะคะ พบว่าคุณแม่ที่บริโภคกาแฟมากจนเกินไป คือมากกว่า 4-6 แก้วต่อวัน จะใช้เวลาในการมีลูกนานขึ้น คือนานกว่า 6 เดือน ส่วนคุณพ่อนะคะ ยังไม่พบการศึกษาชัดเจนว่าปริมาณกาแฟมีผลต่อการมีลูกหรือเปล่า แต่มีคำแนะนำว่าจริงๆ ก็ไม่ควรบริโภคกาแฟที่มากจนเกินไป เพราะอาจส่งผลเสียต่างๆ ต่อร่างกายได้ค่ะ ดังนั้นในช่วงที่กำลังวางแผนมีลูกนะคะ เป็นช่วงที่ดีที่จะปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ในการลดปริมาณกาแฟลงมา แต่ยังมีข่าวดีก็คือยังสามารถบริโภคกาแฟได้นะคะ ความสำคัญก็คือควบคุมปริมาณคาเฟอีนให้เหมาะสมก็พอค่ะมีคำแนะนำนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังวางแผนมีลูกนะคะ ควรบริโภคคาเฟอีนไม่เกิน 200 มิลลิกรัมต่อวัน หรือก็คือกาแฟประมาณ 1-2 แก้วค่ะ แต่สำหรับท่านไหนที่ยังกังวลเรื่องของปริมาณคาเฟอีนจากกาแฟนะคะ อาจจะเลือกดื่มเป็นกาแฟไร้คาเฟอีน หรือกาแฟ decaf นะคะ เนื่องจากกาแฟ decaf ได้มีการสกัดเอากาแฟออกไปเกือบหมดทำให้แทบจะไม่ส่งผลต่อร่างกายของคุณแม่เลยค่ะ กล่าวโดยสรุปก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังวางแผนมีน้องนะคะ แนะนำให้บริโภคคาเฟอีนไม่เกิน 200 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อเพิ่มโอกาสในการมีลูกให้สำเร็จได้เร็วขึ้นค่ะหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะคะ แล้วมาติดตามกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ